สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับผม คลิปนี้นะครับไปดูพี่ตั้มกับพี่พลลี่นะครับผมฉะใครนะฉะช่องนี้นะครับผม เอ่อมีประเด็นที่ออกมาพูดนะครับผมเรื่องอะไรนะครับที่ออกมาหาสงหาแสงแล้ว พี่พลลี่กับพี่ตั้มได้กล่าวว่าเอ๊ะทำไมตอนที่ออกไปเนี่ยมันมีออกไปตั้งหลายช่องนะสองสามช่องเนี่ยแต่ทำไมถึงโดนช่องเดียวนะถึงโดนช่องเดียวทำไม นะครับเพราะคุณออกมาพูดอะไรต่างๆนานาแล้วทำให้ เอฟ ซี เกิดความแตกแยกแตก มีความคิดแตกต่างกันอะไรพวกนี้นะครับหรือคุณต้องการมาหาแสงอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับผมจะได้รับฟังจากพี่วอลลี่กับพี่ตั้มนะครับผมอ่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอแล้วก็ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ ขอเครดิตจากคุณช่างตั้มกกอกนะครับผมเอาละโอเคนะครับเราไป ฟังกันเลยนะครับไปเลย
กำลังสิได้ที่เออ แอดมินคอยเบรกแล้ว <laughs> นะขอเรื่องนี้เรื่องเดียวเอาว่าอีกเรื่องเดียว อืมนะ <coughs> มีใครบางคนอ่ามีใครบางคนที่ออกมาบอกออกมาพูดว่า ใครใครก็ตามที่ออกจากลุงจากป้า ออกจากลุงจากป้าไปแล้วกลายเป็นคนไม่ดีกลายเป็นคนเลวในสายตา เอฟ ซี หรือว่ายูทูบเบอร์ด้วยกัน อืม มันบอเมน ให้คุณพิจารณา ให้คุณพิจารณาตัวเองนะเพราะว่าคนที่ออกไปพร้อมๆกับคุณนะไม่มันไม่ได้ใช่มีแค่คุณมันมีหลายคนที่ออกไปพร้อมกันกับคุณคนอื่นน่ะโดนเหมือนคุณไหม อืม โดนหาว่าเลวโดนหาว่าไม่ดีเหมือนคุณไหม มันนี่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเอง ค่ะคุณทำตัวของคุณเอง ออกไปพร้อมกันสามสี่คนทำไมทำไมโดนแต่คุณคนเดียว อันนี้คุณต้องคิดแล้วนะ เออ ต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหม แมนบอ คุณต้องมีสติ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามา มาปั่น เอฟ ซี มายุแยง เอฟ ซี เออมามาปั่น เอฟ ซี มายุแยง เอฟ ซี ว่า ใครก็ตามที่ออกจากลุงจากป้าแล้วจะกลายเป็นคนเลวในสายตา เอฟ ซี หรือยูทูบเบอร์ด้วยกันฝั่งเดียวกัน มันไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณมันขึ้นอยู่กับตัวคุณที่ ตัวของคุณเองที่ทำหรือคำพูดของคุณ ค่ะ หลายๆคนหลายๆคนที่ออกออกจากลุงจากป้า แล้วเขาก็ ไปทำคอนเทนต์อื่นไม่มีใครมานั่งด่านั่งว่าก็จะมีเยอะแยะไป เออ ค่ะ อันนี้ว่าโอ๊ยออกมา เขาเรียกว่ามาปลุกระดมเขาเรียกว่ามาปลุกระดมปลุกระดมให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า อ่าการที่อยู่กับลุงป้าไม่ได้การที่ออกไปแล้ว เอ่อถ้าออกจากลุงจากป้าแล้วจะต้องกลายเป็นคนเลวมันไม่ใช่ไอไอตัวไอสิ่งตัวนั้นน่ะคือคุณพูดของคุณเองนะ คนที่ไปพร้อมกันกับคุณ ออกไปพร้อมๆกันกับคุณไม่ใช่คุณคนเดียวที่ออกไป ออกไปสามสี่คนคนอื่นโดนไหมถามหน่อยคนอื่นโดนแบบคุณไหม เออใช่ไหม พิจารณาตัวเองด้วยค่ะพิจารณาตัวเองด้วย อืม มานั่งพูดน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออถ้าได้ออกจากลุงป้าแล้วมันก็เป็นคนเลวในสายตาพวกคุณอย่างงุ้นอย่างนี้ก็เพราะการกระทำของคุณเองอืมการกระทำของคุณเองคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ทำคอนเทนต์ต่างคนต่างไป ไม่ได้มีใครไป นั่งว่านั่งด่า เหมือนที่คุณโดนแต่ที่คุณโดนอ่ะคุณต้องกลับมาคิดแล้วนะคุณต้องกลับมาคิด ว่าทำไมคุณถึงโดนและอีกสามคนทำไมไม่โดน เออนี่ ใช้สติ ใช่ไหม สามสี่คนทำไมไม่โดนทำไมคุณถึงโดน
เว้ายิ่งเจ็บ
อืมยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ยิ่งแหวกแผลยิ่งกว้าง ค่ะ นี่แหละอืม <laughs> คน คนไมเลิฟลี่หนูไปเรื่องอื่นแล้วนะหนูไม่ได้พูดเรื่องลุงหวาง <laughs> ค่ะ เออ
จะรุปแล้วโทษแจ้งกระดอกมื้อนี้
คุณวลลี่คุณวลลี่ใส่เสื้อสีแดงนี่เองขึ้นแล้วลงยาก <laughs> คอยได้ยินมาพี่ติ๊กกี้ได้ยินมาว่ามาว่าว่า <coughs> ใครก็ตามที่ออกจากลุงจากป้าแล้วเออจะถือว่าเป็นคนเลวถือว่าเป็นคนไม่ดีในสายตา เอฟ ซี เอฟ ซี เขาไม่ได้ตัดสินอย่างนั้นอืม เอฟ ซี ทุกคนนะไม่ได้ตัดสินอย่างนั้นว่าใครออกแล้วจะเป็นคนเลว เอฟ ซี เขาตัดสินการกระทำหลังจากที่คุณเดินออกจากลุงพลป้าแตนไปแล้วคุณหันกลับมาแว้งกัดเขาไหม เออ ถ้าคุณไปแล้วไปดีๆไม่มีใครว่าอะไร คนก็ยังติดตามยังตามติดชีวิตคุณอยู่ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี น่ะ แต่ถ้าถ้าคุณไปแล้วคุณ เขาเรียกว่าอะไร แว้งกัดเขาเออกลับมาหันมาลอบกัดเขาแว้งกัดเขาพูดจาไม่ดีกับเขา เออ เขาก็ด่าเลยเนอะเมนบออืม อืมค่ะ เราไป เอฟ ซี โอเค ไม่เลือเพิ่งตื่น อ๋อ เอฟ ซี เขาคุยกัน โอ้ ขอโทษ <laughs> คอยเสือก <laughs> โอเคค่ะ ไม่ได้ว่าให้หนูเนาะ เออ ตอบคนอื่น โอเค จ้าจ้าอืม ข่อยก็ว่าว่าน้ำข่อยสนุก อืม <laughs> ก็ว่าน้ำข่อยแน่ เออ ว่าเรื่องใดอยู่ก็ได้ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณหกพันหกสิบแปด หกสิบเก้าท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ
อืม
<coughs> อืม
จะที่ออกมาลำพระบทนี่จ้าเนาะพี่น้องเนาะจะมาพูดหาสวรรค์วิมานยังเออออกไปแล้วก็ออกไปเลยนะครับ
อืม
พี่น้องเนาะอืม
อืม ค่ะ ไปจากลุงแล้วเราไม่ตาม อ่า จะไปดีๆ ก็ไม่ตามดี ค่ะ บางท่าน บางท่านก็อาจจะเลิกตามไปเลย แต่บางท่านก็
แต่ผมก็ยอมยอมรับเนาะเอฟ
อืม
ซี ของพ่อโตนี่โอ้สุดยอดเหนียวแน่นนะพี่น้อง
เหนียวแน่นค่ะอืม
มาฮอดปั้นข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
อืม
เอออีหลีนะยอมรับพี่น้องยอมรับใจทุกคน
อืม
พี่น้องทุกคนที่อยู่ในนี้นะพี่น้อง อืมถือว่าโอ้เหนียวแน่นสุดยอดนะพี่น้อง
ก็อยากให้คงความเหนียวแน่นไว้อย่างอย่างนี้นานๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนไปแบบนี้นานๆเนาะ
คงความเหนียวแน่นนะครับ พี่น้อง ครับเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง
อืม เราสู้เราอยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
ครับ
เออ ก็อยู่ให้จนถึงนู่นแหละ
ที่คนที่มาสร้างเรื่องสร้างราวมาปั่นเรื่องปั่นราวก็ออกมาจาก คนที่เขา ไม่ชอบ ลุงพลกับป้าแตนนะครับพี่น้อง
อืม
เป็นอคติส่วนตัวของเขานะครับ กับคนพวกนี้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง
ค่ะ อ่านบ่ออก อ่านซื้อบ่
นะครับ
จังตามคุณนี่เก่งมากๆพูด
มาวานบอกกับคุณภาษาอังกฤษรวดเร็ว
เอ่อคุณภาษาอังกฤษก็หลายคนเนาะเออ
อืมครับผม พูดชัดเจนมากๆเลยค่ะทุกประเด็นทุกเรื่องทุกราว
อืม
ถ้าผมนะครับ ถ้าผมไม่รู้หรือผมรู้พอซ้ำนี่ผมไม่พูดนะครับพี่น้อง
ใช่ เรื่องอื่นที่เรารู้ยังไม่ลึกนะ
อ่า
เราจะไม่พูดนะ
เราพี่ติ๊กกี้นี่นี่นี่สัมพูจักซัมเม็ดนี่ก็บ่ เอ่อซัมโนนี่ก็บ่ไม่พูดเลยเนาะแม่นบ่พี่ติ๊กกี้
อืม
เออผมไม่พูดเลยนะครับพี่น้อง เอ่อ อันนี้ผมออกมาพูดมาอธิบายนะครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ได้ รับฟัง นะครับพี่น้องมันจะได้กระจ่างนะครับพี่น้อง
อืม
อ่า ฟังจากข้างนู้นเดี๋ยวมาฟังจากผมนะครับพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงนะครับเรื่องของเรื่องนะครับพี่น้องเออ ไม่เป็นจริงอย่างที่เขาพูดนะครับพี่น้อง
อืม
อืมไม่เป็นจริงอย่างที่เขาพูดเลย เออ ผมก็ยังงงอยู่พี่น้องเอ้ยมาแอบอ้างว่าเป็นญาติพี่น้องกันแล้วบาทนี้ คนที่เขาช่วยช่วยสิตายพี่น้องเอ้ย ช่วยสิตายนะครับพี่น้องเอ้ย อืมมาอ้างเข้าเดียวเมนบอก เออ นะครับพี่น้อง
เขาออกมาว่าหน่อยเดียวออกมาว่าว่าเขาอันบ่ บ่ซอยเหลืออยากเอียง
อิจฉา
เอ่อ